เงี้ยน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 ไส้แหวนกำลังมา มามาดูลีลารถซาเล้งบางกะให้ สนามอบตดาวฉะเชิงเทราปักหมุดไว้ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ไงร้อนระอุแรงทะลุทุกองศา เสี่ยอยู่แปดริ้วคนดังไส้บิด ใครอยากมาฟุตฟิตก็สะกิดได้นะ นักบิดทีมดังคนอื่นๆเข้าก็มา ยี่สิบสี่ เมษายนบางกะให้ฉะเชิงเทรา รางวัลนักๆจัดใหญ่ ที่หนึ่งเอาไปเงินหมื่นให้เข้า ที่สองห้าพันที่สามสามพันรับเอา สี่ห้าไม่เบาหนึ่งพันห้าร้อยตามมา ที่สี่เสียป้องสลาพันอาชีพห้าร้อยเสียอยู่แปดริ้วไม่น้อยอาที่ห้าห้าพันหน้า รางวัลนักสู้ขวัญใจคนดูก็มา จากร้านบางนาคู และเจ๊อ้อยอะไรซิง แข่งขันรถซาเล้งทางตรงโอเพน ที่นี่เน้นเล่นเป็นเกมกีฬาหน้ารายได้ส่วนหนึ่งเพื่อการกุศลจ้า ถวายวัดนาคูโมทนาไมบุญญาราม เริ่มแข่งจริงสิบโมงครึ่ง เป็นต้องอึ้งกับคู่แรกเปิดสนาม เดิมพันรักแสนใครเป็นแฟนโปรดติดตาม ลุ้นขอบสนามแข่งรถซาเล้งบางกะให้ งานนี้พื้นที่ค่ายคลองเปิดจองฟรีนะจ๊ะ ติดต่อได้นะ ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า ศูนย์ สาม สอง สี่ ศูนย์ อบต.ดาวไง หรือคุณเอ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ ก็ได้ ช่างตะจัดไป ศูนย์ หก สาม สาม เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง สาม ไม่เด่นไม่ดังรางวัลปังพร้อมแจก สมัครสิบทีมแรกรับไปเลยเสื้ออภิชาติฟาร์ม ดีเจไก่ไลฟ์สดมันหยดในสนาม รีบกดติดตามรับชมได้ที่เพจกันนะ แต่ถ้าอยากเกาะติดขอบแบบได้ feel มาที่แปดริ้วบางกระให้ฉะเชิงเทราก็ได้อะ สนามอบต.ดาวคนสวยยังไงล่ะจ๊ะ มากันนะ อาทิตย์นี้ ยี่สิบสี่ เมษายน เหยียบกันให้มิดบิดกันให้เต็มคอ มาดูมอเตอร์ไซค์ซาเล้งยกล้อกันสักห้น อีกหนึ่งข้องดีเมืองแปดริ้วห้ามพลาดนะทุกคน มันสนุกได้กุศล แข่งรถซาเล้งบางกะให้ ใครจะได้เป็นเจ้าสนามคว้าแชมป์ไป เดี๋ยวได้รู้กันแน่ นะครับพี่น้องครับ